สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราก็จะมาในข้อชื่อว่า ชื่อเสียงของคุณในสังคม และก็คนที่รู้จักกับคุณนะคะ เป็นอย่างไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส อคอเรสราศีกุมชาธาตุลม แอริสราศีเมษชาธาตุไฟ เจมินายราศีมิถุนธาตุลมนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำพลูโตธาตุลมมิถุนกุมแล้วก็ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 18 26 41 1 22 3 แล้วก็ 20 นะสามารถกดพอดอยู่ที่หน้าจอตรวจสอบ ราศีของคุณนะคะ มาดูกันว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพลังงานที่ อาจจะเป็นดวงส่วนตัวนะคะ พลังงานส่วนตัวฉะนั้น สำหรับท่านใดนะที่เข้ามาเจอพลังงานนี้นะคะ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยเนาะ Ace of Wands นะคะ มีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานหรือว่ามีการนะคะ เดินทางนะคะ ไปทำงานใหม่ที่แห่งใหม่ แล้วก็นะสิ่งที่คุณทำนะคะงานที่คุณทำ คุณ ทำงานอิสระนะคะ หรือว่าคุณใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านในการทำงานตรงนี้ แล้วก็ทำให้คุณนะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการเงินนะคะทำให้คุณเหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยความทุกข์ต่างๆ ปัญหาต่างๆนะสิ่งที่คุณทำมันเหมือนกับ งานที่คุณทำอาจจะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นนะคะ เป็นงานอิสระนะทำงานโซเชียลเป็นหมอดู เป็นไลฟ์โค้ชต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า พลังงานของคุณเหมือนช่วย บำบัดนะช่วยรักษา นะพลังงานลบนะที่มีบุคคลนะมาขอคำปรึกษา มาขอความช่วยเหลือเนี่ยแหละนะตัวของคุณคือเป็นคนที่ The Empress เนี่ย มีจิตใจที่เมตตา ชอบช่วยเหลือนะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน นะ เรียกว่าไปขจัดปัดเป่าหรือว่านะให้คำปรึกษาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความรักในเรื่องของความเมตตาต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้คนเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์นะคะคำพูดของคุณ นะคำปรึกษาของคุณการกระทำของคุณงานที่คุณทำเนี่ย ทำให้คนเหล่านั้นนะได้รับ การปลดปล่อยนะคะบางคนนั่นก็เป็นหมอดูเป็นไลฟ์โค้ชเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำต่างๆให้หลุดพ้นออกจากความทุกข์ปัญหาเก่าๆได้หรือว่าหลุดพ้นออกจากเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับชีวิตรักได้ และตัวของคุณก็ยังนะคะเหมือนกับว่าอาชีพสิ่งนี้อาชีพเหล่านี้จะทำให้คุณเหมือนกับ สร้างรายได้ มีรายได้เข้ามานะคะเป็นกอบเป็นกำแล้วก็สามารถที่จะ เหมือนกับประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะก็ถือได้ว่าอาชีพที่คุณจับนะคะณตอนนี้เวลานี้เป็นอาชีพที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงดังมากนะคะถ้าเป็นหมอดูเป็นไลฟ์โค้ชก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในสิ่งที่คุณทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชื่อเสียงของคุณความสำเร็จของคุณในสังคม ที่รู้จักกับคุณเนี่ยนะคะ เขารู้จักชื่อเสียงของคุณด้านดีเรื่องอะไรบ้าง แบ่งด้านดีกับด้านไม่ดีออกนะคะด้านไม่ดีเอาไว้ทีหลังนะคะมาดูด้านดีชื่อเสียงของคุณด้านดีนะคะ บอกว่าคุณเนี่ย แม้คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับ มีในเรื่องของความรักความเมตตาให้กับคนอื่นนะ แต่คุณก็เหมือนว่าไม่ได้รักไม่ได้เมตตาหรือว่าไม่ได้สงสาร นะหรือว่าไม่ได้เห็นอกเห็นใจ คนที่เหมือนกับคุณอาจจะสัมผัสรับรู้ได้อะ ว่าใครที่จริงใจ หรือว่าใครที่เสแสร้งแกล้งทำประมาณเนี้ยคุณรู้นะคะว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะเป็นคนยังไงนะคะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่ามีปัญหาจริงๆหรือเปล่านะประมาณนี้คุณก็จะพินิจพิจารณาให้ความช่วยเหลือเขาไปหรือว่าบางคนท่านนะคะถ้าแบบเป็นที่ปรึกษาเนี่ยคุณจะเหมือนกับว่า เรียกว่าให้คำปรึกษาในเรื่องของการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตการวางแผนชีวิตการเงินการงานมากกว่าส่วนในเรื่องของความรักคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยความรักเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าล่ะนะถ้าความรักไม่จำเป็นไปโฟกัสในเรื่องของการเงินก่อนไหม นะไปทำงานก่อนไหมอารมณ์เนี้ยนะตัวคุณเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะเหมือนกับให้การสนับสนุนในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณจะสนับสนุนในเรื่องของการทำงานแล้วก็การวางแผนชีวิตในเรื่องของการเงินมากกว่า นะเป็นคำปรึกษาที่เหมือนกับว่าชี้แนะแนวทางให้กับวัยรุ่นนะคนที่เหมือนกับ หาช่องทางของชีวิตไม่เจอถ้าความรักไม่ดีก็ควรที่จะไปโฟกัสการงานการเรียนการเงินสินะแล้วคุณก็เป็น คนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการที่ มีเซนส์นะคะเซนส์ของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ แม่นตรงนะคะ สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำ เหมือนกับว่าคุณ เหมือนกับเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมานะประสบปัญหานะเรื่องราวต่างๆมาด้วยตัวเองคุณก็เลยเหมือนกับมองว่า คนที่เข้ามาปรึกษาคุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ยนะชื่อเสียงของคุณเนี่ย คุณจะให้ความรักแล้วก็ความเมตตาความสงสารนะคะเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องของการที่รายได้ สักเท่าไหร่ คุณเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับ ช่วยเหลือนะคะให้ความรักกับคนอื่นๆเมตตาคนอื่นๆนะคะเข้าอกเข้าใจคนอื่น นะแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่าย บางอย่างเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนักหรือว่าค่าดูดวงต่างๆคุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนักเป็นการที่แบบว่าทำเพราะว่าใจรัก นะงานของคุณก็เลยเหมือนกับ คนที่เข้ามาฟัง นะมาขอความช่วยเหลือมาขอคำปรึกษาก็มักที่จะได้รับคำตอบ นะที่มันเหมือนกับ แก้ไขปัญหาเรื่องความรัก นะคะได้ถูกจุดนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่า มองเห็นนะความทุกข์ของคนอื่นนะเป็นคนในครอบครัวประมาณเนี้ยนะคะเหมือนกับว่ามีความสงสารเห็นอกเห็นใจคนอื่น และชื่อเสียงของคุณความรู้ความสามารถเฉพาะด้านของคุณนะสิ่งที่คุณทำ สร้างอาชีพเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าทำให้คุณหลุดพ้นในเรื่องของปัญหาการเงินได้อะนะ พอคุณเหมือนว่าทำอาชีพตรงนี้แล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง นะคะ แล้วก็ทำให้คนอื่นๆสนใจ ที่อยากจะมา ทำอาชีพเดียวกันกับคุณด้วยนะคะเหมือนกับว่าคนอื่นๆก็มีความที่เห็นความรู้ความสามารถของคุณโดดเด่นเนี่ยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของความพยายามของคุณความตั้งใจของคุณนะไม่ได้เหมือนกับว่าสนใจในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆเลยเห็นว่าคุณดูดวงแม่นเห็นว่าคุณเป็นไลฟ์โค้ชที่ดีให้คำแนะนำที่ดีก็ทำให้คนอื่นนะคะมาขอคำปรึกษาจากคุณนะ คือคุณไม่ได้หวังในเรื่องของรายได้มากมายนักนะแต่หวังในเรื่องของการที่อยากจะให้คนอื่นนะพ้นทุกข์ในเรื่องของปัญหาชีวิต และตัวของคุณนะคะชื่อเสียงของคุณคือแบบ รู้แหละนะคะคนเหล่านั้นหรือว่าสังคมของคุณรู้แหละว่า จริงๆแล้วอ่ะชีวิตของคุณไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความ รักนะคะชีวิตรักการงานก็ค่อนข้างที่มีปัญหานะคะมีปัญหากับเพื่อนหรือว่าสังคมรอบข้างหรือว่าสิ่งที่คุณเจอปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันเหมือนกับ คุณเป็นคนที่เข้าใจบุคคลรอบข้างนะเข้าใจสภาวะปัญหาที่ทุกคนเจอ แล้วคุณพยายามที่จะพูด หรือว่านะทำตัวเป็นกลางมากที่สุดในการที่จะมอบ นะคำแนะนำต่างๆความรู้ความสามารถต่างๆให้กับคนเหล่านั้นได้รับรู้อะประมาณที่แบบ แม้ว่าตัวของคุณจะไม่มีความสุขนะกับการใช้ชีวิตหรือว่าตัวของคุณเนี่ยจะมีความทุกข์ใดๆก็ตามแต่คุณก็สามารถที่จะเหมือนกับเป็นเสาหลักให้กับคนเหล่านั้นได้หรือว่าหาความรู้นะหรือว่าถ้าแบบตัวของคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่ทำมาหากินสร้างรายได้ดูแลครอบครัวคุณก็เป็นคนที่มีความอดทนนะกับการที่แบบจะต้องหาเงินนะเข้าบ้านประมาณเนี้ยนะคุณมีความอดทนมากๆคุณเป็นคนจิตใจดีมีความขยันเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะแต่ก็พยายามที่จะเก็บอาการความโกรธความเหนื่อยไว้ในใจนะคะชื่อเสียงของคุณนะคะในเรื่องของการที่ดูแลคนในครอบครัวความรักเกี่ยวกับครอบครัวก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะคุณก็เคยมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบนะคะอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแต่คุณก็ยังสามารถที่จะเข้าใจคนที่เขามีปัญหาได้นะเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้แล้วก็เหมือนกับว่าให้อภัยนะคนในครอบครัวได้เช่นกันประมาณเนี้ยนะคือแม้คุณจะมีปัญหากับคนรักของคุณปัญหากับพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณแต่คุณก็ยังมีการ support ดูแลช่วยเหลือคนเหล่านั้นอยู่นะคะนี่คือชื่อเสียงของคุณในสังคมที่รู้จักกับคุณนะคะก็แสดงว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยประมาณที่แบบไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้เล่าเรื่องราวที่ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงสักเท่าไหร่นะคะมาดูเรื่องไม่ดีของคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะจะเหมือนกับถ้ามีปัญหากับคนรักเนี่ยปัญหากับแฟนไม่อยากจะคุยนะคะหนีเลยเป็นคนที่เหมือนไม่อยากจะเจอหน้านะปล่อยให้แฟนหรือว่าปล่อยให้คนรักคิดเองเออเองเครียดเองแล้วก็ไม่แก้ตัวด้วยนะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะคือไม่จำเป็นเหมือนประมาณที่แบบว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นคนเจ้าชู้ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบนะคะประมาณคนเหล่านั้นอาจจะเข้าข้างแฟนของคุณคนรักของคุณแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีคุณประมาณเนี้ยนะแล้วก็ตัวของคุณเนี่ยไม่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาหรอกนะไม่พยายามที่จะโต้ตอบคนเหล่านั้นหรอกนะคะคืออยากจะพูดอยากจะด่าอยากจะว่าอะไรก็ว่าไปเลยนินทาไปเลยแล้วคุณก็ปล่อยให้คนเหล่านั้นนะคะมองคุณในรูปแบบผิดๆเข้าใจคุณผิดนะแล้วก็คุณน่ะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวรักคนรักคุณมากอะนะไม่อยากจะให้คนอื่น นะดูถูกแฟนของคุณดูถูกคนรักของคุณดูถูกคนในครอบครัวของคุณประมาณเนี้ยก็เลยยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะค่อนข้างจะอกสามศอกน่าดูนะถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงคือแบบว่าฉันรักสามีของฉันมากเลยใครจะว่าสามีของฉันไม่ได้นะ สามีของฉันไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะมือที่สามต่างหากล่ะนะคะนางนั่นต่างหากล่ะที่มาอ้อยสามีฉันอารมณ์นี้นะคะว่าสามีฉันไม่ได้ และพลังงานของคุณนะคะในชื่อเสียงในด้านไม่ดีคือเป็นคนที่ใจเย็นจนแบบเหมือน ปิดหูปิดตานะคะ รักเขาหัวปักหัวปั๊มนะคะไม่ยอมที่จะลืมหูลืมตาเชื่อฟังคำพูดคนอื่นบ้างเลยนะอย่างจะมีประมาณที่แบบว่ามีชาวบ้านนะคะมาเล่าว่าเนี่ยสามีของคุณมีกิ๊กนะแฟนของคุณนะไปมีมือที่สามนะคุณเป็นรักซ้อนของเขานะก็ยังไม่เชื่ออีกนะคะเขาหลอกใช้คุณนะก็ยังไม่เชื่ออีกประมาณเนี้ยนะ ความรักทำให้คนตาบอดประมาณนี้เลยอ่ะไม่ยอมเชื่อคนอื่นไม่ยอมฟังคนอื่นนะคะก็เลยเหมือนกับว่า ทำให้ความรักนะสุดท้ายแล้วโดนหักอกนะโดนหลอกใช้ประมาณนี้นะคะเนี่ยแหละชื่อเสียงของคุณคือแบบรักเขานะคะจนไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ ไม่เหมือนกับว่าไม่เปิดโลกกว้างไม่เชื่อคนอื่นเลยนะคะหาว่าคนอื่นมาใส่ร้ายป้ายสีสามีคนรักของตัวเอง นะชื่อเสียงของคุณ แล้วก็เป็นคนลังเล นะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนไม่ตัดสินใจเป็นคนลังเลทั้งที่ ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกหักหลังนะคะถูกคนรักสวมเขา ก็ยังนะคะก็ยังแก้ตัวน้ำขุ่นๆให้กับเขาอีกยังรักเขาหัวปักหัวปั๊มเนี่ยก็ยังคิดว่าเอ้ยจะไปต่อกันได้นะเขายังรักฉันอยู่นะอารมณ์นี้นะคะก็ยังเหมือนแบบหน้ามืดตามัว นะคะ ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆก็ไม่เชื่อคนอื่นอีกนะคะประมาณที่แบบว่าพยายามที่จะแก้ตัวให้กับคนรักแก้ตัวให้กับ ครอบครัวหรือว่าแก้ตัวให้กับสามีประมาณเนี้ยนะคะก็ยังเหมือนกับหน้ามืดตามัว นะไม่เชื่อคนอื่นนะคะอะไรจะแบบ ม่อขนาดนี้นะคะ โดนสวมเขาให้ขนาดนี้แล้วนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของคุณในด้านไม่ดี เป็นคนไม่ move on อะนะคะเป็นคนที่จับจด เป็นคนที่เหมือนกับว่า น่าที่จะเหมือนรู้อยู่แก่ใจอะประมาณที่แบบ รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งนี้มันไม่ดีรู้อยู่แก่ใจว่าคนนี้หลอกลวงคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคนนี้โกหกคุณ นะก็ยังไปสรรเสริญยกย่องชื่นชม คนคนนั้นอยู่นะแล้วก็ยังเหมือนว่ายังรักยังเหมือนประมาณที่แบบปิดหูปิดตาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือคนอื่นบอกอะไรก็ไม่เชื่อนะหน้ามืดตามัวประมาณเนี้ยนะถูกสวมเขาก็ยังรักเขาอยู่ นะแล้วก็ยังหลงเขาอยู่ประมาณเนี้ยเหมือนโดนของเลยเนาะพลังงานเหมือนคนโดนของอะนะคะที่แบบ หน้ามืดตามัว นะคะมีคนอื่นมาเล่าให้ฟังนะคะโน่นนี่นั่นก็ไม่ฟังไม่เชื่อนะก็ยังหน้ามืดตามัวไปเชื่อไปรัก ไป หลงหัวปักหัวปั๊มอยู่ประมาณเนี้ยไม่รู้จักออกมาจากนะคะกะลาบ้าง มาเริ่มต้นหรือว่ามาเรียนรู้สิ่งใหม่บ้าง มาเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองบ้างประมาณนี้ชื่อเสียงของคุณในด้านไม่ดีนะคะ ประมาณที่แบบคนอื่นนะมองว่าคุณแบบโอ้โหนะคะคือแบบอะไรจะรักปานจะกลืนกินขนาดนั้นอะไรจะแบบ จะซื่อสัตย์อะไรขนาดนั้นนะคะจะเหมือนกับว่าโดนสวมเขาขนาดนั้นก็ยังไม่ลืมหูลืมตาประมาณนี้นะคะมาดูซิว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ถ้าเป็นในชื่อเสียงนะคะความเจ็บปวดเนี่ยนะเรื่องราวในอดีต ตัวของคุณอาจจะเหมือนกับว่าคิดว่าสิ่งที่สูญเสียไป มันเหมือนกับ มันค่อนข้างที่จะหายากนะคะอย่างเช่นคนที่ถูกอกถูกใจ นะคนที่เก่งคนที่ฉลาดนะคะคนที่สวยเลิศแบบเนี้ยหายาก ทำไมจะหายากล่ะนะคะเยอะแยะไปนะคนที่ดีกว่านะเพียงแค่คุณไม่เปิดหูเปิดตา เพียงแค่คุณไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เพียงแค่คุณเหมือนกับ ไม่พยายามที่จะมองหานะคุณก็เจอแต่สิ่งเดิมๆเจอแต่ความมืดบอดนะคะจริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำงานใหม่ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบ เหมือนถ้าแบบคุณเจอปัญหาในชีวิตแล้วคุณไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกมาจากตรงนั้นได้อะแต่ชีวิตของคุณคือแบบคือไม่ยอมสู้ไง ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริงไม่ยอมรับความจริงก็เลยทำให้เหมือนตัวของคุณต้องจมอยู่แต่ความมืดบอดนะอยู่แต่ความมืดมนประมาณเนี้ย ไพ่ก็เลยบอกว่าคือ ไม่ว่าคุณจะสูญเสียสิ่งใดไปแล้วนะสิ่งนั้น อย่าไปยึดติด อย่าไปเสียดายนะคะเรามี ชีวิตที่ดีนะเราจะมองหาสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าได้นะคนที่ดีกว่าได้ งานที่ดีกว่าได้นะความสำเร็จที่ทำให้คุณมีความสุขได้โดยที่ไม่ เบื่อนะคะไม่เบื่อสังคมไม่เบื่อบุคคลรอบข้าง นะสิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้อีกนะคะลองเปิดใจ เรียนรู้ลองเปิดใจกล้าเผชิญที่จะเดินออกมานะก็แค่นั้นเองเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ